ครับก็สวัสดีไอ้เต้าคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก ในวันนี้เราก็จะมาเลื่อนขั้นแล้วก็พัฒนาแม่ทัพกันนะ ซึ่งตัวที่ผมจะไปเลื่อนขั้นแล้วก็พัฒนานั้นก็เป็นตัวของลิโป้ลูกรักของผมนั่นเอง ก็จะเลื่อนขั้นถึงขั้นที่สิบแล้วเนาะ ตอนนี้หินเลื่อนขั้นของเราก็พร้อมแล้วนะ เหรียญก็พร้อมแล้วด้วย ก่อนที่เราจะไปเลื่อนขั้นกันนะครับผมเราก็มาดู stat กันนิดนึงนะว่าถ้าเราเลื่อนขั้นถึงขั้นที่สิบแล้ว มันจะบวกพลังโจมตี เอช พี หรือว่าอะไรบ้างนะ เราก็ไปดูกันก่อนเลยนะครับผม อืม เอาตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนขั้นไปถึงขั้นที่สิบนะครับผม แม่ทัพของเราทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงตัวหลักของเราเนาะจะได้พลังโจมตีบวกเพิ่มเข้ามา สองแสนสามหมื่น นะครับ โอเค เมื่อเรารู้ stat คร่าวๆของขั้นที่สิบแล้วเราก็ไปทำการอัพกันเลยครับผม อัพไปเลยนะ เรียบร้อย โอ้ พลังรบบวกมาเยอะอยู่นะ ต่อไปก็จะเป็นพัฒนาเนาะ ตรงนี้เรายังพัฒนาไม่ได้นะครับผม เราต้อง เราต้องทำการอัพเลเวลก่อนนะครับผม มันต้องอัพถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าเนาะ ซึ่งตัวหลักของผมในตอนนี้มันยังเลเวลไม่ถึงหนึ่งร้อยห้านะ เราก็มาทำการเลื่อนขั้นกันก่อนนะครับผม ก็เหลือแค่อีกนิดเดียวนะ เลเวลก็จะอัพแล้วนะ เราก็ทำการเลื่อนขั้นไปก่อนนะ โอเค เราก็กดเลื่อนขั้นไปเนาะ ยังไม่อัพนะ ก็กดกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ไม่พอเนาะ เราก็ซื้อยาพลังกายเพิ่มนะครับ โอเค เรียบร้อย level up เป็นหนึ่งร้อยห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ทำการพัฒนาได้แล้วเนาะ ซึ่งผมคิดว่าอืมน่าจะพออยู่นะ ผมขอเรียกเป็นอืมหินพัฒนาแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมก็มีอืมหินพัฒนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันกว่าๆนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะพอเนาะ โอเค โอเค เราก็ไปทำการอัพกันเลยครับผม อัพไปสู่ขั้นสุดท้ายนะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าตัวลุงมันจะมีแบบ ที่สูงขึ้นไปอีกไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะ ถึงแค่นี้ละมั้ง เราก็อัพไปครับ โอ้โห น่าจะไม่พอนะตอนนี้นะ โอ้โห ไม่พอว่ะ โอเค เดี๋ยวต้องขอตัวไปหาหินพัฒนาเพิ่มก่อนนะครับผม ไม่ใช่หินสิ ยา ยาพัฒนา โอ้ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปหายาพัฒนาเพิ่มกันนะครับผม ยังไม่พอนะ งงกันละสิ ว่าทำไมผมถึงหายาพัฒนาได้เยอะจัง ที่จริงสี่ห้าวันเลยนะ กว่าผมจะได้มาเท่านี้นะ ก็ไม่รู้ว่ามัน อืม มันจะพอหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะพอนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราก็ไปอัพกันต่อเลยครับผม อัพหนึ่งร้อยครั้งไปเลยนะ ยาวๆไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็ ใกล้จะพัฒนาไปขั้นสูงสุดสำเร็จแล้วเนาะ เราก็ทำการ เปิดใช้ไปเลยครับผม เรียบร้อย โอเค เราก็ได้พลังโจมตี เอช พี ป้องกันกายภาพ และก็ป้องกันเวทเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถพัฒนาขึ้นไปต่อได้อีกไหมนะ ก็ไม่รู้ว่าตัวลุงมัน จะพัฒนาขึ้นไปอีกได้ไหม แต่ว่า ตัวทองมันได้เท่านี้เนาะ ถ้ามันสามารถพัฒนาได้ต่อ คนดูก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ